เฮ้ย
ปลาตองพี่น้อง
เฮ้ย ปลาตองพี่น้อง
เอาอยู่บ่
เอาไปให้ยายเด้
คือน้อยๆหนึ่ง
ยายเราจะไปเลี้ยงอยู่ไงยินน้อยๆเดี๋ยวนี้
น้อยเลยนี่
บ่
น้อยปล่อยมันซะพี่น้อง ปลาตองกาย
ใส่ๆเอาเบิ่งหน่อย นึกว่าจะไปให้ยายซั่นเด้ห้องกากๆอยู่
บ่ไปเลยก็เฮ็ดปลาแดกซื่อ
เอาปล่อยก็ปล่อยพี่น้องให้มันใหญ่เนาะพี่น้องมันก็บ่ใหญ่ปานใดดอกเว้ย หึหึ
นั่นๆๆๆพี่น้อง
อุ้ยอุ้ย ตองตกเก่าหรือเปล่า
เอาพี่ บ่บ่ตัวใหม่
เอาบ่แม่นตัวใหม่ตัวบ่มีจุดเด้ตัวนี้
ตัวใหม่พี่น้อง
ปลาตองอีกแล้วพี่น้องใส่ใส่มือแล้วเบิ่งปล่อยขนาดนี้ปล่อยล้นนี่จังซี่
ปล่อยเลยพี่น้อง
ครับเลยครับ คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มายกอยู่ไอ้ทายาครับท่าสุริยาเนาะเพิ่น ทางบ้านเพิ่นท่าสุริยาครับเบิ่งบรรยากาศพี่น้องน้ำลงคักๆเด้ น้ำลงแห้งครับ จักสิมีบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นไปทางพุ่นก็สิเป็นแพตะพูนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมีเวลาก็สิไปยกอยู่พูนแพตะพูนแพบิวตี้ขึ้นนึง อยู่ถัดไปจากนี้ก็สิเป็นพวกเครื่องสูบเครื่องหยัง บ่รู้ว่าสิมีปลาบ่มีปลา แต่ก็สิแบบยกให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อันอันมีคนเมียมว่าให้มาถ่ายวิวถ่ายหยังเบิ่ง <laughs> ก็เลยให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับน้ำมีส่ำนี้ล่ะ นี่เขาเอิ้นท่าสุริยาครับพี่น้อง ปลาเห็ดเผิงนี่ก็ได้ โอเค ไปเบิ่งตอนนั้นนะเลยเนาะพี่น้องเนาะตอนยกเลยเนาะเพิ่งจะเอาเอาตอนใส่จักหน่อยเอาเดี๋ยวไปเบิ่งตอนยกเลยครับเบิ่งตอนใส่คาสะดุ้งจักหน่อย คร่าวๆพี่น้อง ทีมงานก็ไอ้ใส่ถอดอันนี้ใส่ขา
สะดุ้งน้อยอืมสะดุ้งน้อย
เอาสะดุ้งจากเส้นมาเดี๋ยวนี้
สองเส้นหกศอก
สองเส้นพี่น้อง
ยกน้ำหองพี่น้องยกได้ตั้งหกศอก ยกอันใหญ่บ่ได้ ลงบ่ได้ ลงบ่ได
ดัด้แปลงเอาพี่น้องเอาท่อแป๊บมาใส่ เป็นตะเบาดีเด้อล่ะพี่น้อง
ขาจนสิบ่ยัง
ขากระดามพ่อขา ซ่อมรีแพร์มาหลายแล้วพี่น้อง
มันคนก็เฒ่าหลายเติบ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวใส่ด่างกับทีมงานกันเรียบร้อยแล้วครับต่อขาต่ออย่างเรียบร้อยแล้ว บาทแรกพี่น้อง น้ำมันลงครับโหดบ่
เฮ้ย
ดี ปากแปบปากแปบ
อุ๊ย
ในปากแปบตัวหนึ่งจะหลุดพี่น้อง
โอ้ย ไม่เลย
ดี
หยัง
ปลาขาวมุ่นกับปลาเออประมาณเออปลาอีแป้ง ปลาขาว
ปลาเล่นไฟ
ปลาเลี้ยงไฟกับปลา ขาวมุ่น พูนพี่น้องชงเทิงคุณ ทีมงานเอาซะ งานปลาเริ่มลงมาแล้วพี่น้อง ปลาเกล็นไฟมาแล้วตัวนึง มีสองตัวโอเค หน้ามันเหี่ยงโพดนะ ไม่ได้เข้าแล้วพี่น้องอุ้ย
หึ
ติดอีหยัง
จัก ว่ามันปลาเตียง
บ่มันติดอีหยังนี่
จัก ว่ามันปลาอิหยัง
บาบ่ค่อยเข้าเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่เห็ดเผิ้ง อืม อุ้ย
อืม
ติด มันติดอิหยังบ่
ขอนใหม่
อ๋อ
ปลาอีแปบ
เอ้านั่น โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
อีแปบหลุดตัวนึงเลยพี่น้อง มันขอนอีหยังวะยันวะ อยู่กลางสะดุ้ง
เอาสามเถาะ จักติดอิหยังบุ อือ ออกมาจักเที่ยนี่
งาใหม่อีหยังเว้ย ปลาตัวนึงอยู่มือเลยเอาหรอบ่
บ่
แฟเบิ่งกำลังงาใหม่อีหยัง ติดงาใหม่พี่น้องสะดุ้ง ออกแล้วละมั้งปานนี้ คันบ่มีอีกเด้ อืม ก็สิบ่ตีแล้วเนาะมันเนาะ
สิคักกว่าเก่าติ
ได้บ่ดอก
อืม
ปลาตำพี่น้อง
มันลงมาก่อนนี่เถอะมันทายเร็ว
ตั้งแล้วเขาว่าปลาอันเดี อุ้ย พี่น้อง
ปลาเล่นไฟ
ปลากิเลนไฟ ตัวบักเงเลยพี่น้องปลาเล่นไฟ ใจดูโชว์ดู
เดี๋ยวสลุดมือ
ปลาเล่นไฟตัวเบลอเบล่า สงสัยตัวนี้เนาะมันตำสะดุ้งเนาะ นี่อุ้ยปลากระแยง ปลากระแยงพี่น้อง หัวคือสูบจังสั่นล่ะ โอ้ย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  บ่ข้างเงียงบ่ ขาดเลยว่ะ สะดุ้งขาดเลยพี่น้อง อ๋อ
เอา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  ตกยากเว้ย ด่านยาว
เอา สิย้ายหม้องแล้วเด้อพี่น้องบ้านนี้ บ่ค่อยให้พี่น้องตื่นเต้นปานใด
อืม จะเฝ้า
ไป
ถือเอานั่นนี่นะ
เอาไอ้ไม้เนี่ย
โอ้ย ยาก
เอาย้ายหม้องแล้วพี่น้อง ย้ายมาหน้าเครื่องแล้วพี่น้องเอา ได้ปลาบ่ เอามาหยังล่ะ
หึ หึ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอาปลาเสบทงหลุด
หึ หึโอ้ยหลุดเรา
ได้ปลากระแยงแทน เอาปลาเสบทงตัวบางยีนี่คือหลุดว่ะ ปลาใส่ทงเลยพี่น้องหันตัวนี้ครับ แล้วแต่ปลากระแยง ปลากระแยงมันต้องเทียงๆเลยมันถึงได้ โอเค <laughs> ตื่นแล้วบ่เข้าเลยพี่น้อง ปลามันตื่นแล้ว
ไม่เคยยินหยังเลย แต่สวดๆซะ
มองปลาตองมันบ่อนเลยล่ะมึงนี่ คือมันบ่แก่บ่
นั่น
อุ้ย ปลาขับของล้วนๆแต่ว่าไอ้แยง
ปลา มันจะปลากับของ
ปลากระแยงอยู่ ไปให้ยาย เอามันเข้าแล้วบ่ ปลากระแยง ปลากระแยงตัวหนึ่งนอกนั้นปลากับของล้วนๆเลยพี่น้อง เฮ้ยปลากระแยงหลายว่ะ
ข้างโคก
ปีนี้ปลากระแยงหลายเนาะ
มันหั้งบ่ตัวใหญ่
อืมจำนี่ล่ะ อันนี้มันก็ไข่แล้วดินี่ ปลากระแยงหลายพี่น้องปี ใกล้ๆเครื่องนี่แหละพี่น้องปลาตองหลาย คันเขาดอกว่า
บ่มี
เอ้า ทำเลดีก็ดอกคือบ่มีว่ะพี่น้อง เป็นตาปลาหลายคือหยังนี่เด้พี่น้อง
บ่มีจักตัว
ปลาบ่ค่อยเข้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ จักสิย้ายหมายไปทางใดแล้วล่ะ เอาเอาได้อยู่เว้ยอุ้ยเข้าหลายอยู่อุ้ยพี่น้องปลาสุดท้องให้ได้จะไปเด้อ ให้ได้ไปเด้อ ปลาหลายปลากระแยง ปลาสุดท้อง เอาเอาหัวจำหัวมันดึงออกมาก่อน อือ รุ่นได้เด้อพี่น้อง เอาบ่ได้เอาไปกินเองได้ไปให้ยายนาง ได้บ่ ตัวใหญ่หลายพี่เธอลองดูดูมาโชว์หน่อย ไข่ยังลืงอยู่ มันท้องแล้ว อันนี้พวกนี้พวกปลาขาว โอเค โอเค พูนปลากระแยงอยู่เทิงๆพุ่นพี่น้องเดี๋ยวได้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  โอเคเอาเฮ้ ได้หลายพี่น้องแถวนี้ มันเริ่มแล้วมันเริ่มนั่นแล้ว มันเริ่มบ่ตื่นแล้ว ที่แรกมันยังตื่นอยู่ไงพี่น้อง ปลาสูตรเขาก็จะดีเนาะ โดดโด่งแล้ววะ เฮ้ย
ปลาตองพี่น้อง
เฮ้ย ปลาตองพี่น้อง
เอาอยู่บ่
เอาไปให้ยายเด้
ตัวนี้น้อยหนึ่ง
ยายเราจะไปเลี้ยงอยู่เนี่ยยินน้อยๆเดี๋ยวนี้
น้อยเด้นี่
บ่
น้อยปล่อยมันซะพี่น้อง ปลาตองกายก็มี
ใส่ๆเอาเบิ่งหน่อย นึกว่าจะไปให้ยายซั่นเด้ห้องกากๆอยู่
บ่ไปเลยก็เฮ็ดปลาแดกซื่อ
เอาปล่อยก็ปล่อยพี่น้องให้มันใหญ่เนาะพี่น้องมันก็บ่ใหญ่ปานใดดอกเว้ย เอาปล่อยๆให้มันไปซะ สิมาเข้าสะดุ้งอีกซะล่ะ
มันอยู่หม้องหม้องมันอยู่เนาะโอ้ยตายโลดอะ เดี๋ยวสิมาเข้าอีกเข้าอีกก็ปล่อยอีก
ตกใจพี่น้องว่ามันเป็นปลาตองใหญ่ว่างั้น ดีนับๆวันนึงเว้ย เอ้า
พู้น
มาแล้วปลามาแล้ว มูปลาเขาดีดีพี่น้องอยู่นี่ ไม้นี่วะ มันเป็นตะโดดออกนี่
อันดี
เอาปลาขึ้นหลายเถอะ
อันดี
ไปแปะเอาแม่เอาแม่หัวออกไปแล้วนะ ไปแปบตัวนึงแหละ
ปลาแปบพี่น้อง
ปลา อันนี้มันมันเป็นขาวมุ่นเลยนี่ปลาอย่างนี้
ปลาจอกน้อย
ปลาจอกน้อย
ปลาจอกน้อยพี่น้อง
โอ้คันได้บาทละสนิทกัน แล้วเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาข้างโคก
ปลากระแยงเขาดีเลยนะ
อืม
อ้าวบอกถึงปลากระแยงเขาดีเลยล่ะพี่น้องสองตัวเลย <laughs> พี่น้องปลากระแยงสองตัวเอ้ยมันนี่นี่โอ้มันไข่บนละตัวนี้เนาะแต่เก่ามันสิได้ปลากระแยงแม่ไข่เลยพี่น้อง อันนี้บ่ไข่เลย มันไข่บนแล้วก็ดีกันเนาะพี่น้องเนาะ ขยายพันธุ์ไป ปีหน้ามายกให้พี่น้องเบิ่งต่อ ใส่ขึ้นมาเบิ่งในตัวนึง โอเคไป
เอา
บ่ขาดคือปลากระแยงพี่น้อง
ได้อีกแล้วพี่น้อง
บ่ขาดสายนี่คือปลากระแยง พี่น้องเอ้ยมา บ่น่ะเสียงมันแอดแอดแอดอยู่พี่น้อง บ่ขาดสายเลยคือปลากระแยงนี่ ปลากดคือบ่เข้าได้วะ ปลากดดิพี่น้องคือสิตื่นเต้นคักเด้อคันปลากดเนี่ย ตั้งแต่ยกสะดุ้งมาทันได้ปลากดจักเที่ยอยู่ มีได้เทื่อนึงเนาะอยู่หนองเต่าเนาะแต่บ่ได้ถ่ายแม่นบ่
อืม
ปลากดใหญ่ ปลากระแยงอีกนะแม่บ่ขาดสาย
เฮ้ย
อีหลีวะ
อีหลีพี่น้อง
อีหลีพี่น้อง ปลากระแยงบ่ขาดสายอีหลี โอเค เอามา ปลาไก่ปลากระแยงบาทละตัวสองตัวนี่ก็โอเคเลยพี่น้อง ปิ้งกินแซ่บๆ
มันบ่แม่นยามไข่มัน
ยามไข่ก็เคยได้อยู่เดี๋ยวได้หลายนั่น
นั่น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 พี่น้อง
อืมอืม อุ้ยอุ้ย
อืมเอาจริง
ตองตกเก่าหรือเปล่า
บอบอตัวใหม่
เอาบ่แม่นตัวใหม่ตัวบ่มีจุดเด้ตัวนี้
<laughs> ตัวใหม่พี่น้อง
ปลาตองอีกแล้วพี่น้องใส่ใส่มือแล้วเบิ่งปล่อยขนาดนี้ปล่อยล้นนี่จังซี่
ปล่อยเลยพี่น้อง พี่น้อง
ตัวนี้เอาปลากระแยงดีกว่าพี่น้อง
เอาค่าแบบนี้เดี๋ยววะ
ขาดอีกซะแล้วล่ะสะดุ้ง ว่างั้นเฮ็ดสะดุ้งขาดตาหนึ่งพุ่น เรียบร้อย
ค่านี่แหละพี่น้อง โอ้ ต้องซ้อมในแบบนี้
ปลากระแยงบ่ขาดเด้
เอา
ปลาหยัง ปลาขาวตัวนี้
ขาว
นึกว่าปลากระแยงอีก
ดืดดืดดืดเลยนะ นั่น
ปลาหักกล้วย
กล้วย โอ้ล่ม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 
ปีนมาพี่สิปลดให้ปลาหักกล้วยนะ ปลาบางหน้าเหรอ
อืม
มันคือตัวใหญ่แท้ละเฮ้ย ปื้อ พี่น้องตัวบักอูดอูดเลยคือหมูนี่
เอาเอาพายไปทางไหน
<laughs> บ่มันค่าจะจับอันนี้อยู่นะ พี่น้องมันก็เป็นจังซี่โอ้ยบ่ถนัดแล้วเด้อ
ก็เศร้าทาย
อยากให้พี่น้องเบิ่งปลาหักกล้วยนี่
ก็เศร้าทายสักคน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยออกบ่ได้หรอกโอเค เบิ่งแต่ตัวมันก็พอแล้วพี่น้องปลาหักกล้วยครับ
นั่น
ไปยังล่ะ
กินน้ำบ่ได้
เห็น เสียงปลาสูดจุบๆอยู่เนาะ เอานำเลยปลากระแยงไหมนะแม่ สิปลดจังได้ปลดบ่ได้เลย พี่น้องปลากระแยง ข้าจะโรย อย่ามันปากมือเลย อืมอืม
ก็ปิดกล้องซะก่อน
ครับพี่น้อง เบิ่งผลงานเนาะ ส่วนมากมีแต่ปลากระแยงเอ้ามันหยังคือใหญ่มันใหญ่ อันยุ่ยๆนี่อิหยังนี่ ปลาเสียบธงแน่ๆเลย ส่วนมากมีแต่ปลากระแยงเลยพี่น้อง เบิ่งผลงานเนาะยกมาจากทาน ริยานะครับพี่น้อง โอ้ยมีแต่ปลากระแยงปลายาก พี่น้องปลากระแยงเต็มเลย พอว่างมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปอีกอยู่ เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปทางนั้นล่ะพี่น้องถ้าเบิ่งโลด ถ้าเบิ่งผลงานเลยพี่น้อง มีแต่ปลากระแยง ปลากระแยงอ้อยต่อยเลยพี่น้อง มีแต่ปลากระแยงเลย มาให้ยาย นี่อันนี้เป็นตาแซ่บอยู่นี่ อันนี้ปลาหักกล้วยพี่น้องอูดรูดอยู่ ปลาหมู ปลาหมูหักกล้วย มีแต่ปลากระแยงโอเคครับเดี๋ยวสิปิ้งกินแซ่บๆก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับพี่น้องคนที่เบิ่งมาจนจบเนาะ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้อง บ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ ผลงานครับ